Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอน กับเรื่องราวการค้นหาความหมายของชีวิต ในเชิงปรัชญา และแนวคิดในแง่มุมต่างๆ ผ่านการออกแบบเสียงที่จะช่วยกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และทิ้งเรื่องวาวุ่นใจก่อนนอนในคืนนี้ ตามชื่อซีรีส์ Good Night นั่นเองค่ะ ก่อนอื่น เราอยากให้ทุกคนหลับตา นึกถึงร่างกายของเราที่ค่อยๆจมลงไปในเตียงนุ่มๆ สัมผัสอากาศเย็นๆ ที่เข้ามาปะทะร่างกาย ทำตัวให้สบาย ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้ได้จบลงแล้ว เราได้พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ขอให้ทุกคนวางความกังวลทั้งหลาย ความโศกเศร้า และความโมโหทั้งหมดทิ้งเอาไว้ที่นอกประตู อารมณ์แง่ลบได้มลายหายไปจนสิ้น ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไป ในคืนนี้ เรามาเตรียมร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมที่จะเข้านอนดีกว่าค่ะ เคยเป็นไหม เมื่อเรากำลังเดินทางไปทำงาน แล้วรถดันเสียกระทันหัน และวันนั้นดันเป็นวันที่เราต้องเข้าประชุมช่วงเช้าให้ทัน หรืออาจจะเป็นตอนที่เรากำลังขับรถไปเที่ยวในวันหยุด แต่ต้องจอดกลางทาง เพราะดันขับไปเหยียบตะปูจนยางแตก และตลอดถนนเส้นนั้นไม่มีอู่ซ่อมรถ หรือร้านรับปะยางอยู่เลย จนสุดท้ายแผนท่องเที่ยวตลอดวันหยุดของเรากลับต้องล้มเลิกไป ว่ากันว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเอง แต่ในความจริง ชีวิตมักเต็มไปด้วยปัจจัยอื่น ที่ทำให้ชีวิตเราพุ่งทะยานบ้าง หรือดิ่งลงเหมือนตกเหวไปบ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมหรือจัดการได้เลย นั่นก็คือโชคชะตานั่นเอง โชคดีใช้แทนสถานการณ์ที่เราพบเจอหรือประสบกับเรื่องราวดีๆโดยบังเอิญ เช่น จับฉลากได้รางวัลใหญ่ในงานเลี้ยงปลายปีของบริษัท ถูกลอตเตอรี่บ่อยๆ หรือเป็นโชคดีเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้น บางครั้งโชคดีก็ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี และได้รับโอกาสมากกว่าเดิมด้วย ในทางกลับกัน โชคร้ายก็เหมือนเป็นสถานการณ์ตรงกันข้าม และการตอบสนองต่อโชคดีและโชคร้ายนั้น ก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง การฟาดเคราะห์เพียงเล็กน้อยอาจทำให้เราอารมณ์เสียไปทั้งวันเลยก็ได้ ยังไม่นับบางคนที่โชคร้ายมากๆ จนถึงขั้นสูญเสียคุณภาพชีวิต หรือสูญเสียโอกาสบางอย่างไป โดยไม่มีวันเรียกคืนกลับมาด้วย แต่ในบางครั้ง อารมณ์ของเราก็ไม่ได้แปรผันไปตามโชคที่ได้รับมา ถ้าหากว่าความโชคดี หรือได้เจอเรื่องราวดีๆ โดยบังเอิญ กลับทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข ไม่พอใจกับสิ่งที่ได้รับ จนอยากปฏิเสธชีวิตดีๆนั้นขึ้นมา อาจเป็นไปได้ว่า ตอนนี้เรากำลังประสบกับภาวะ Nova Effect อยู่ก็ได้ Nova Effect เป็นภาวะของความรู้สึกสิ้นยินดีกับชีวิต เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ปุบปับรับโชคโดยบังเอิญ หรืออาจเป็นภาวะที่เราเสียใจ เศร้า และไม่พอใจ เมื่อนึกถึงเหตุบังเอิญบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต ผิดกับสถานการณ์ที่ควรจะดีใจ หรือควรจะมีความสุข โดยชื่อของ Nova Effect นำมาจากปรากฏการณ์โนวาหรือนวดาราที่เกิดขึ้นในอวกาศ เป็นดาวดวงใหม่ที่เกิดขึ้นในตำแหน่งที่ไม่เคยมีดาวมาก่อน ดาวโนวา เป็นดาวที่แสงสว่างเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงเวลา บางครั้งการชนกันของดวงดาว การโคจรรอบกันและกัน หรือการทำปฏิกิริยาระหว่างสสารของดวงดาวแต่ละดวง ก็เป็นปัจจัยสำคัญ ที่ส่งผลกับความสว่าง และแสงของดาวโนวาได้ แสงสว่างที่เดี๋ยววูบ เดี๋ยววาบ เดี๋ยวริบหรี่ เดี๋ยวสว่างไสว ของดาวโนวานี้เอง จึงถูกนำมาเปรียบกับโชค ที่เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ตอนโชคดี เราก็รู้สึกมีความสุขกับชีวิต ที่ก้าวกระโดดขึ้นไปสู่จุดสูงสุดอย่างรวดเร็ว แม้จะดีขึ้นมาด้วยโชค ก็เป็นโชคที่พลิกชีวิตของเราได้เลย แต่เมื่อโชคชะตาพลิกกลับอีกรอบ ความนี้เราประสบกับโชคร้ายที่เลี่ยงไม่ได้ เรากลับไม่สามารถทนเห็นชีวิตของเราตกต่ำลงไป เราเริ่มเสียใจที่ชีวิตเคยชินกับความสุข กับความสำเร็จที่ได้มาด้วยความบังเอิญ เหมือนกับตอนที่โชคดีถูกลอตเตอรี่จนดาวรถราคาแพงได้สักคัน แต่ดันขับไปเฉี่ยวชนจนต้องเสียค่าซ่อมเป็นจำนวนไม่น้อย ทำให้เราคิดว่า ไม่น่าเลย ไม่ถูกลอตเตอรี่แต่แรกก็คงไม่ต้องซื้อรถที่แพงเกินตัวแบบนี้ หรือตอนที่เราสัมภาษณ์ได้งานทำในบริษัทแห่งหนึ่ง หลังจากหางานมาอยู่หลายเดือน เราดีใจมาก และตั้งใจทำงานอย่างหนักอยู่หลายปีในบริษัทที่ดี มีโอกาสก้าวหน้าสูง แต่กลายเป็นว่า ความพยายามนั้นหักโหมเกินไป จนล้มป่วยลง ความคิดที่ว่าไม่น่าเลย ถ้าได้บริษัทอื่นคงไม่ลงเอยแบบนี้ หรือ ถ้าให้เวลาตัวเองพักผ่อนให้มากกว่านี้ ก็จะย้อนกลับเข้ามาอีกครั้ง จนเราไม่อาจปล่อยใจให้มีความสุข ไปกับเรื่องราวบังเอิญดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้อีก ทั้งที่จริงแล้ว ความบังเอิญ เป็นช่วงเวลาที่วิเศษมาก ชีวิตของคนทุกคน ล้วนเคยประสบกับเรื่องราวบังเอิญมาแล้วมากมาย แต่ความบังเอิญที่แสนวิเศษ หรือในบางครั้งก็ถูกเรียกขานว่าโชคดี นั้นอาจจะเกิดขึ้นบ่อยสำหรับใครบางคน อาจเกิดขึ้นนานๆทีสำหรับใครหลายคน และอาจจะมีใครสักคนที่ทั้งชีวิตแทบไม่เคยสัมผัสโชคดีเลยสักครั้งเหมือนกัน บางทีโชคดีกับโชคไม่ดีก็ปะปนกันอยู่ในชีวิต เราอาจจะเคยพยายามเพิ่มโอกาส หรือหาเส้นทางลัดให้กับตัวเอง แต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นนักเสี่ยงโชคผู้โชคร้าย เช่น ตอนเด็กๆเล่นเกมบิงโกมากี่ทีก็ไม่เคยได้รางวัลใหญ่ พอโตมาซื้อลอตเตอรี่กี่ครั้งก็ไม่เคยถูก เหมือนกับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการลงมือทำอย่างขยันขันแข็ง และมันช่างทรมานหัวใจของเราเสียเหลือเกิน แต่ถ้าใช้เวลาใคร่ครวญ มองหาความสุขที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญ หรือสิ่งเล็กๆที่เรียกรอยยิ้มของเราโดยไม่รู้ตัว ก็จะพบว่าเรามีโชคดีเล็กๆติดตัวมาด้วยอยู่หลายครั้ง คนธรรมดาเป็นแบบนั้น พวกเขามองแต่ความรู้สึกโกรธ โมโห เสียใจ และอยากหาสาเหตุที่ทำให้ชีวิตต้องลงเอยในแบบที่ตัวเองไม่ได้คาดหวัง จนลืมว่าโชคดีๆที่ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆรอบตัวของเราก็มี Nova Effect ก็กล่าวถึงความขัดแย้งในใจที่เกิดขึ้นจากโชคดีและโชคร้ายเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่คนที่มีภาวะ Nova Effect จะเห็นโชคดีของตัวเองได้อย่างชัดเจน เห็นความสุข เห็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากเหตุบังเอิญบางอย่าง หรือจะเรียกว่าเป็นชีวิตที่อยู่ในช่วงขาขึ้นก็ได้ เราอาจจะบังเอิญได้เป็น partner ของธุรกิจที่กำลังไปได้สวย หรือมีชีวิตรักที่ใครๆมองมาแล้วก็อิจฉา แล้วเราก็อยู่กับช่วงขาขึ้นนั้น ชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จนั้นมาจนชิน จนกระทั่งเมื่อจุดเปลี่ยนแปลงได้ดำเนินมาถึง เมื่อโชคร้ายเข้ามาเยือน และผลักความสุข ความสำเร็จ รวมถึงชีวิตดีๆ ที่เคยมีออกไปจากเรา ความรู้สึกที่เคยขอบคุณต่อโชคชะตาก็เปลี่ยนไป การที่เราเชื่อในเรื่องดีๆ คิดว่าความบังเอิญบางอย่างอาจเป็นสัญญาณที่สนับสนุนความใฝ่ฝันของเรา และเราก็ทุ่มให้กับมันจนหมดหน้าตัก แต่แล้วธุรกิจที่สร้างมาด้วยมือตัวเอง กลับพังทลาย ร่างกายเริ่มแหลกสลายไปทีละน้อย หรือแม้กระทั่งหัวใจที่เคยเต็มไปด้วยแสงของความหวัง ก็ค่อยๆริบหรี่ลง กลายเป็นเพียงก้อนเนื้อที่ไร้จิตวิญญาณเท่านั้น เพราะเรารู้ดีว่าโชคดีไปก็ไม่ได้วิเศษอะไร เพราะเดี๋ยวโชคร้ายก็เข้ามาพรากทุกอย่างไปอยู่ดี ส่วนมากคนที่ประสบกับภาวะสูญสิ้นความยินดีจาก Nova Effect มักเป็นคนที่มั่งคั่ง หรือประสบความสำเร็จมากๆ มีชีวิตที่ดีแบบที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน เรามักจะพบเห็นคนโชคดีเหล่านั้นในสถานการณ์ต่างๆมากมาย เช่น ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสมหวังตลอด ไม่ว่าจะขอพรเรื่องความรัก เรื่องการค้าขาย เรื่องการทำงาน เรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบตัว นอกจากนี้ยังมีอีกความโชคดีที่น่าอิจฉามากที่สุด นั่นก็คือคนที่ถูกหวยทางพันธุกรรม หมายถึงคนที่โชคดีและได้เกิดมาในครอบครัวที่ดีพร้อม พ่อแม่ให้การสนับสนุนความต้องการได้ทุกอย่าง และไม่มีข้อจำกัดทางด้านเงินหรือฐานะ หรืออาจใช้เรียกคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีมาตั้งแต่เกิด โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการเสริมเติมแต่งเพื่อความงาม หรืออาจจะเป็นคนที่นิยามความสุขของชีวิตด้วยสิ่งของ ด้วยสิ่งที่จับต้องหรือมองเห็นได้ชัดเจน เช่น ความสำเร็จที่วัดได้จากตัวเงิน ความสำเร็จที่มาในรูปแบบของสถานะทางสังคม ความสำเร็จที่ตีออกมาเป็นตัวเลขของผู้ติดตาม เมื่อชีวิตของคนเหล่านี้ก้าวกระโดดนำหน้าคนอื่นอย่างรวดเร็ว รวยเร็ว มีความสุขเร็ว ประสบความสำเร็จได้เร็ว และยิ่งความสุขเหล่านั้นมีอายุนานเท่าไหร่ หรือย่ามใจไม่ทันระวังมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำใจต่อความเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือได้ยากมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อโชคร้ายเข้ามาทำลายทุกอย่างในชีวิต สิ่งที่แสดงความสำเร็จของพวกเขาเริ่มหายไป พวกเขาก็จะรับมือไม่ไหว ปรับตัวไม่ได้ และเริ่มมองข้ามความสำคัญของโชคดีที่ผ่านเข้ามาอีก อย่างไรก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าภาวะ Nova Effect จะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่โชคดีอย่างสุดขั้วเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น สำหรับคนธรรมดาที่นึกเสียใจกับโชคดีที่มีไม่บ่อย นานๆครั้งถึงจะเจอกับช่วงปุบปับรับโชค หรือเรื่องบังเอิญ แต่ก็รู้สึกไม่ชื่นชมยินดีไปกับความบังเอิญที่เกิดขึ้น ก็นับเป็นภาวะ Nova Effect เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น ความบังเอิญหรือโชคชะตาเป็นองค์ประกอบส่วนน้อยของความสำเร็จ ไม่ว่าโชคดีที่ได้รับมานั้นจะล้ำเลิศแค่ไหน แต่การเปลี่ยนแปลงชีวิตนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ และการลงมือทำของเราเองอยู่ดี แต่ถ้าเราไม่อาจรู้สึกยินดีให้กับเรื่องบังเอิญที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตได้เลย เราก็มักจะหลงลืมความตั้งใจ และความพยายามที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองไปในที่สุด ถ้ายังไม่รู้ว่าเรากำลังประสบกับภาวะ Nova Effect อยู่หรือเปล่า ลองฟังเรื่องสั้นๆที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ แล้วตอบตัวเองว่ามีโชคดีหรือโชคร้ายอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในเรื่อง และเราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับเรา ในช่วงเย็นของวันธรรมดาวันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่คุณทำงานเสร็จเร็ว และได้กลับบ้าน พาสุนัขของตัวเองออกไปเดินเล่นในสวนใกล้บ้าน ขณะที่คุณกำลังก้มจัดการสายจูงอยู่นั้น อยู่ๆสุนัขของคุณก็เกิดวิ่งหายไปจากสายตาจนตามไม่ทัน แล้วมันก็หายไปจากบ้านนานหลายสัปดาห์ ไม่ว่าจะติดประกาศตามหาผ่านช่องทางต่างๆก็แล้ว แต่ดูเหมือนจะไม่มีการติดต่อกลับมาจากผู้พบเห็นเลย แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง หลังจากสัตว์เลี้ยงของคุณหายไปจากบ้านนานนับเดือน ก็มีคนติดต่อกลับมา และบอกว่าสุนัขของคุณหลุดมาอยู่บ้านเขาสักพักแล้ว แต่เขาเพิ่งเห็นประกาศตามหาสุนัขของคุณ ก็เลยอยากคืนหมาสู่บ้านของมันอย่างแท้จริง หลังจากนั้นทั้งคุณและเขาก็เริ่มนัดเจอกันบ่อยขึ้น ได้รู้ว่าทั้งคู่เป็นพนักงานเงินเดือนที่มีตารางชีวิตวุ่นวายเหมือนกัน ชื่นชอบสุนัขเหมือนกัน พอเริ่มพูดคุยกันถูกคอทั้งคุณและเขาก็เปลี่ยนสถานะเป็นคนรักกัน คุณทั้งคู่ทุ่มเทความรักให้กันและกันหมดหน้าตัก วางแผนที่จะแต่งงานและสร้างครอบครัวไปด้วยกัน แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ทำให้คุณต้องหยุดงานไปหลายเดือน และการแต่งงานก็จำต้องหยุดชะงักไป อุบัติเหตุครั้งนั้นรุนแรงมาก จนอาจกระทบกับสมอง ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญ คุณต้องเข้ารับการสแกนสมอง เพื่อตรวจหาผลกระทบจากอุบัติเหตุ แต่แล้วผลการตรวจกลับพบชิ้นก้อนเนื้ออยู่ในสมองของคุณ สุดท้ายแม้สมองจะไม่ได้รับความกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ แต่คุณก็ยังต้องหยุดงานเพิ่มเพื่อพักฟื้นร่างกายจากการผ่าตัดเอาชิ้นเนื้องอกนั้นออกมาจากสมอง ถ้าตอนนี้จิตใจของเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบาก และมีความรู้สึกลบๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เมื่อต้องเจอกับเรื่องพวกนี้ในชีวิต ก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นช่างอาภัพ เกือบจะได้แต่งงานอยู่แล้วเชียว แต่ก็ต้องมาเจอกับเรื่องวุ่นวาย พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก จนต้องหยุดงานไปหลายเดือน แล้วยังต้องพับความฝันที่จะได้สร้างครอบครัวกับคนรักไปอีก แต่ถ้าเรากำลังประสบกับภาวะ Nova Effect เราจะนึกเสียใจตั้งแต่วินาทีที่สุนัขวิ่งหลุดไปจากสายจูงของเราเลย เราจะสัมผัสไม่ได้ถึงความรู้สึกยินดีที่ได้เจอกับใครสักคนที่เข้ากันกับเราได้ดีในทุกๆเรื่อง เราจะเสียใจกับความทุ่มเททั้งในเรื่องงานและเรื่องความสัมพันธ์มากเกินพอดี จนร่างกายเหนื่อยล้าและทำให้เกิดอุบัติเหตุ เราจะนึกเสียใจกับอุบัติเหตุที่ทำให้ทุกความพยายามที่ผ่านมานั้นสูญเปล่า เพราะต้องหยุดงานนานหลายเดือน จนลืมไปว่าดีแค่ไหนที่ตรวจพบเนื้องอกในสมอง ก่อนที่มันจะลุกลามกลายไปเป็นเนื้อร้ายไปมากกว่านี้ Nova Effect ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น กลับกันแล้ว ความเศร้าเสียใจ กับความบังเอิญที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น ยังทำให้ชีวิตของเราตกต่ำลงเรื่อยๆ สร้างความทุกข์เข้ามากดทับให้เราจมอยู่กับโลกที่มืดมน จนไม่อาจมองเห็นแสงสว่างของความสุขเล็กๆ ที่พุ่งเข้ามาหาเราโดยบังเอิญ และต่อจากนี้หากมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเราโดยบังเอิญอีก เราก็จะไม่อาจมีความสุข หรือรู้สึกยินดีไปกับความบังเอิญนั้นอีกเลย การพาตัวเองออกจากวังวนความทุกข์ของ Nova Effect ก็คือการเลิกมองหาความสุขจากสิ่งของ หรือรางวัลที่จับต้องมองเห็นได้ อย่างเช่น เงิน ตัวเลข รถ บ้าน การแสดงความสุขและความสำเร็จผ่านงานแต่งงาน งานเลี้ยง หรือสถานะตำแหน่งสูงๆ เพราะของพวกนี้นอกจากจะสร้างความสุขให้คุณได้เพียงชั่วขณะแล้ว มันยังมาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาล และความรับผิดชอบที่สุดแสนจะหนักอึ้ง ยิ่งเรามีความสุขกับมันได้แค่ครู่เดียว แต่ยึดติดกับมันมาก เรายิ่งต้องทนอยู่กับความกดดันไปอีกนาน และเมื่อต้องสูญเสียสิ่งที่แสดงความสุขเหล่านั้นไป เราก็ยิ่งเป็นทุกข์กับมันมากกว่าเดิม ทั้งที่ความจริงแล้ว ความสุขอาจจะเกิดขึ้นได้จากสิ่งนามธรรมที่จับต้องไม่ได้และมองไม่เห็น เหมือนความสุขตอนที่ได้ทำงานที่ชอบ มีเวลาดูแลตัวเอง และมีเวลาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่ตัวเองสนใจ หรือมีเวลาอยู่กับคนที่ตัวเองรัก ถ้าเราโฟกัสสิ่งเหล่านี้แทนที่วัตถุ เราก็จะพบว่าชีวิตที่มีความสุขนั้นง่ายนิดเดียว เมื่อแหล่งความสุขของเรายั่งยืนมากขึ้น ไม่ใช่อะไรที่ได้มาแล้วก็เสียไปอย่างง่ายดาย เราก็จะรู้สึกขอบคุณทุกเรื่องราวดีที่เข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะด้วยน้ำพักน้ำแรงของด้วยโชคชะตาก็ตาม และต่อให้ต้องเสียบ้าน เสียรถ หรือเสียหน้าที่การงานไป โชคร้ายเรานั้นก็ไม่อาจทำลายจิตวิญญาณที่เปี่ยมล้นของเราได้ เพราะเรายังหาความสุขจากโชคดีเล็กๆที่ซ่อนอยู่ได้เสมอ และความสุขเล็กๆจากโชคชะตานี้เองที่จะดึงเรา ให้กลับขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของชีวิต ได้อีกครั้งหนึ่ง หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายขึ้นนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป Good Night ค่ะ